สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ ขาย Honda City ปี เก้าสาม นะคะ ราคาเบาๆค่ะ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เลยนะคะ ขายตามสภาพนะคะทุกคน แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ช่วงล่างนิ่มๆดีๆนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะคะ ภาษียังเต็ม ยางปีใหม่อยู่นะคะ ดอกยังเยอะอยู่ใช้ได้อีกนานๆนะคะ เครื่องหัวฉีดนะคะ ขับแรงๆ ขับสนุกนะคะ ถ้าใครสนใจไปดูรถได้ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สีตามภาพเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน กระจกไฟฟ้าใช้ขึ้นลงปกติหมดทุกบานเลยนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพตามในรูปเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเน้นโทรนะคะ หรือจะนัดติดต่อขอดูรถกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรเจ้าของใส่ใต้คลิปเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ